พี่มาใส่กันนู่นแล้วเอาทุกไปมาเอานั้นมา
เอาทุ่งอันนี้มา นี่หัวมันทำหักกันอยู่นะ โอ้ยมันกองไว้นี่กันเยอะแยะเนี่ยยุอันหักหักอันที่เก็บเอานี่ดีกว่า หักหักมันไม่เอากันเนี่ยเราเอาไปให้หมามัน โอ้ยเต็มทุ่งเลยอยู่เอ้ย เต็มทุ่งเลยอยู่แป๊บเดียว โอ้ทุ่งใหญ่ๆดีกว่า ทุ่งอะไรไม่รู้เอามา โอ้ยเออ ตรงนี้ก็เยอะแยะไปเอาไก่หิ้วหนัก อุ้ยหัวใหญ่ๆเนี่ย ข้างบนมันขึ้นมาอันน้อยหนึ่งดึงขึ้นมาอันเบลเลอะ ลืมเอามีดมา อืม ในดงหญ้าน่ะยุเคี้ยวเคี้ยวตามในดงหญ้านะน่าจะหัวใหญ่ จะไถทิ้งแล้ว หัก จะลงหัวดี
แล้วยังไม่ทันเที่ยวไป
ฮะ
เหนื่อยทำที่ลูกมันเหนื่อยทำจนไม่ตาย
ทำแค่นี้เหนื่อยไปเก็บพริกก็เข้าได้ดิ ทำแค่นี้เหนื่อยไปเก็บพริกก็เข้าไหวดิ
แล้วบนบอกให้เนี่ยไม่มีคนเลี้ยงตาทำงานนะทำไม่ไหวที่จะเลี้ยง เหนื่อย ไม่มีคนเลี้ยงให้ทำงานเนี่ย
ห้าทำไมคน
ทำอะไรก็ไม่ได้ก็ไม่มีคนเลี้ยงอีกทีนี้เนาะ
อืม
ใครคนแรกอะ ไม่ใช่คนแรกอะอ่ะ
หัวดีดี
โอ้ตอนนี้เยอะแยะกันละ
ก็เยอะแยะสิบอกตรงนี้เยอะแยะไปเอา
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นเอาหักเอา
ไปเอาสักไกลนู่นทื่อให้เหนื่อยอีก
เอาทอนให้
เนี่ยหัวดีดีงั้น
อืมฮึ ไปเอาไปหมดป่ะ
ไม่รู้นี่ ถ้าจะไทยเมื่อไรเนี่ยเสียดายจังเลย
ไปที่ถุงเดียว
ไปให้มา
อันก็ถัดไว้ไว้บ้านจะมาอีก
อืม
น่ากินนะ
กินดิต้มใส่ข้าวให้มันนะ
เนี่ย
ต้มทุกวันเที่ยวไปนะ
เนี่ย มากินก็ไม่กินกันล่ะ
ฮะ
มากินใช่หรอ
เอาเป็นไรไม่กินละต้ม น้ำซุปมันยังกินเลยกันทั่วไชเท้านี่มันเป็นเนื้อเนื้อมันไม่กินกิน
โอ้โหใส่เนื้อเลย
เยอะแยะเนี่ยให้โดเด้หมดเนี่ยมันไม่เอากันมันเห็นต้นเหี่ยวอ่ะแต่หัวมันไม่เหี่ยว
อืมทอดง่ายดีจังเลย
เออทอดง่ายด้วยดินน่ะ
พูดเลย ได้ ได้หัวโทษนะ ไม่ได้ดากนะ โอ้ข้างง่ายจังเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดินมันล้วนเนี่ย
นะใส่ไปหมดปะ เดี๋ยวกลับมาเอาอีกเออเนี่ยเรา
ทุ่ง ทุ่งมี
วางไว้ทางเนี่ยกลับมาเอา จะตายก็จะตายเนาะปวดหัวเลย
อืม ห่วงมากต้องห่วง ไม่มีเรื่องอะไรหรอกมีแต่เรื่องกับของมาน่ะ เขาจะทิ้งแล้วมันก็เสียดายนะ ซื้อท่องหัวสิบบาทท่องหัวสิบห้าบาท
ไปให้หมด ทิ้งไปก่อนของหนักไปก่อน
เอาไข่ก๋วยเตี๋ยวมันก็ไปไว้มันไม่ได้เน่าเมื่อไหร่แล้วเฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ฟอ
ใส่ตู้เย็นมันจะมาฟ่อได้ยังไงใส่ถังเย็นนะนะ ถังน้ำแข็งอะ มันต้องใช้ต้มน้ำซุปอยู่แล้ว มันจะทุ่งเล็ก เนี่ยริมๆนะมันไม่ทอดกันเลยมันทอดง่ายจะตาย มันไม่เอากันเอาแต่หัว ช่วยๆกันนะ โอ้ยอีลาบอีกแล้ว กำอีลาบ โอ้ย โอ้โหสองหัวคู่เลย
ฟังฟัง
ไม่รู้เก็บไปงานแล้วหมดไปหมดป่ะมึง เก็บแต่มันก็มันมือ ทอดง่ายมากเลยยุ
โอ้ โหให้ต่อมา
<laughs> เดือดร้อนเลยต่อ
มาดูตรงนี้แบบ
ตั้งข้างหน้าไป มึงเอาให้มันมารับมึงก็เอาไปให้มันเต็มมันนะ มึงตั้งหน้าไป มึงเต็มมึงแหละไปใส่ทั้งไปมั่งอะไรมั่งนะหัวดีๆทั้งนั้นอยู่นะ
มารับแม่หนูที่ไรอาจารย์ เออ เออแต่ไม่หมด นู่นนะที่ไม่ใช่ทุ่ง ที่หนูทอดไว้นะ
เดี๋ยวก่อนสิท่อนเอาอัน เหี่ยวๆเนี่ยมันไม่ท่อนกันนะ เนี่ยท่อนง่ายดึงขึ้นดึงขึ้น นึกว่าต้องขึ้นหนามันจะถึงจะท่อนออกเนี่ย
ว่าหนูก็นึกว่าเนี่ยมันขึ้นไล่จริงเนี่ยมันไม่พอพอละมั้ง
เออ มันเป็นอะไรจะฝ่อแล้วมันมันเหี่ยว
เนี่ยพอเนี่ยนี่ พอ
ทั้งมัน มามันไม่รู้หรอกว่าฝ่อไม่ฝ่อ ต้มแล้วมันก็สุกละ
ทอดให้พอแล้วพอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไล่หัวแล้วนะลูกนะเดี๋ยววันที่ยี่สิบไปที่ประชุม ยี่สิบแปดก็ ไป ขึ้นเมื่อไหร่แล้ว
ประชุมกันอีกแล้ว ประชุมกันจังเลย
ขายอย่างว่าอยู่บอกให้ไปขายก๋วยเตี๋ยวก็จะมือ
อืม
ไปโต้แม่โต้ไปทำงานแม่ก็ตามโต้ไปที่แม่ไม่อยากให้มันไปไกลก็ให้มันตามมันมาที่
โต้มันจะไปไหมล่ะ
ไม่รู้ที่ วันนี้ ได้กินที่ข้าวของกูยัง
มันก็ไปสิมีงานทำจะมา อยู่มันก็เบื่อมัน
เรานู่นเราก็ให้มันไป
ฮะ
นู่นเราก็ให้มันไปมันจะไปที่ไหน อยู่กับแม่อยู่ก็ไม่ได้
อืม
ไปนั่งตายเลยอยู่คนเดียวแล้ว วังเวงนะ
น้องทำอะไรนะ
วังเวงตามไล่นั่งตาไล่อยู่นั่นที่ โอ้เกิดมาเป็นปีเนาะทำไมชีวิตกูเขาให้ปล่อยให้ชีวิต มันนึกถึงตอนคนแก่ๆโอ้เป็นนี้อีก ก็ถึงอยากให้ลูกหลานมา เรายังไม่แก่ขนาดนั้นเลย
พี่ไม่เห็นนึกอะไรเลย อยู่ไงก็ได้ ไม่เคยใส่ใจหรอกเรื่องพวกนี้ ใครจะมาจะไปอยู่อยู่คนเดียวอยู่ได้ เกิดมาก็เกิดคนเดียวไม่ได้เกิดมากับใคร ไปไป ยิ่งทอดก็ยิ่งไปเรื่อยเฉยเลย ไม่รู้จักพอ
เนี่ยใช่นี่นะ
ท่อนก็ออกดีดี หัวยาวยาว
โอ้เต็มทุ่งเพียบเลยกันนะ
เออเอาใส่ทุ่งใหญ่ทุ่งเดียว แล้วตั้งเรียงในทุ่งใหญ่ทุ่งไว้ใส่ข้าวมา
มันจะใส่หมดเลยนะเนี่ย
เยอะแยะตะแปะชา
ไม่หมดก็เดี๋ยวเข้ามาอีกเที่ยวนึง
โอ้โหลาบที่มือเต็มเลยเนี่ย โอ้ยมือปอบแป๊บหมดเลยปะมันจะอีลาบ ใส่ใส่ทุ่งนั้นแล้วก็ใส่ตั้งในทุ่งนี้ตั้งหาก
หมดละ
ใส่ก้นทุ่งเลย เนี่ยอ่ะ ใส่เข้ามา
ข้างโละตายเนาะตายแห้งกระเดียกระโดนเนี่ย
อืม
แบบนี้เลย
ดูเสียงไก่ป่า เจียวจ้าวเลย เสียงไก่ร้องอ่ะ ดูสิเสียงไก่ป่าเต็มเลยน่ะ ค่ะเข้าดง เอา เอาอะไรแดงน้อยไม่มีอะไร แดงน้อยแดงใหญ่ มันไม่มีอะไรแม่ไปเอาหัวไชเท้ามามันไม่มีข้าว